วันนี้ได้อยู่ฝั่งนี้ค่ะทุกคน นี่เข้าเฮานี้ อากิฮิเมะกับเบนนี่ฮอปเปะ มาแล้ว ว้าอัตตะไคร้ โอ้ยวันนี้แบบ อัตตะไคร้มากว้า <laughs> ช่วยวันนี้เราจะมากินเจ้าหญิงกันนะทุกคน ฝั่งนี้เป็นเบนนี่ โอ้โหเอาอะไรดีอะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเบนนี่ฮอปเป้ก่อนすごい อืมทุกคนดู เพิ่งได้เข้านะคะสวนนี้ แต่รัฐจะบอกก่อนเลยว่าสวนนี้เป็นสวนที่ รัฐอยากเข้ามากๆนะเดี๋ยวรัฐจะเด็ดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอาจจะมือจะสั่นๆนะเก็บของแป๊บ โอ้ย เก็บของแล้วก็จะเด็ดให้ดู แป๊บนึง อืมเดี๋ยวเด็ดด้วย กินด้วยนะ นี่นะคะลูกใหญ่มากบอกเลยนี่ ส่วนนี้ที่รัฐอยากเข้ามากๆนะคะเพราะว่า ทุกปีจะได้เข้าสวนนี้แต่ว่าปีนี้สี่รอบไม่ได้เข้าเลย A House นะคะนี่ทุกคนดู นี่ อุ้ย สู้ๆอุ้ยทุกคนมันลูกใหญ่มากอ่ะดูดิ โอ้โหลูกปีนี้ต้องเดี๋ยวให้ดูนะ คือลูกใหญ่อ่ะใหญ่มากๆค่ะแล้วก็เยอะมาก ฉันจะกินหมดไหมเดี๋ยวฉันลองเด็ดก่อนนะ เดี๋ยวไปนั่งกินให้ดูว้ายทุกคนดู อือหือนี่ สิ่งที่อยากเข้ามากว้ายดู ดู เอาง่ายๆเลยอ่ะตอนเนี้ย มันเต็มแล้วอ่ะทุกคนว้าย ทำไงอ่ะ เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาไปกินอย่างอื่น อุ้ยมันเต็มอ่ะเดี๋ยวดู มาดูนี่แล้วจากได้ลูกนี้ทุกคนดูมันเต็มมาก โอเคเดี๋ยวหั่นกล้องนะคะ เดี๋ยวหั่นกล้องสวัสดีค่ะทุกคนมาเรามาหั่นกล้องกัน เดี๋ยวรัฐขออนุญาตวางนิดนึง เพราะว่ามันเยอะจน มันเยอะมากทุกคนไม่รู้ว่า วันนี้ขอทำคลิปตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะเพราะเป็นเฮาส์ที่อยากเข้ามากๆนะคะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อืม ดู แล้วดูลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปถอดเสื้อออกนะนี่ทุกคนดู ความที่ลูกใหญ่มาก อืม อืม คุณดู ขอวาง บอกเลยว่า ไม่ผิดหวัง อืม อืม ให้ดู ดูลูกนี้ มันใหญ่มาก เท่าเนี้ย อืม อืม <chuckles> สี่ลูกนี่คือเต็มเลยนะ มีอีก แล้ว <chuckles> มันเยอะ เยอะจริงๆทุกคนเนี่ยหันข้างให้ดู มันเยอะอ่ะ กินไม่ถูกจริงๆ นี่ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ คือเยอะ อืม อืม ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาบอกกันว่า หวานมาก มันแบบมันออก หวานหวานเปรี้ยวๆ อันนี้คือสายพันธุ์ ดูลูกหนึ่ง ดูลูกหนึ่ง สามนิ้ว เบนนี่ฮอปเป้ อืม อืม ดู ใหญ่ไหม เธอรัดอยากเข้า ใครชอบทานลูกเล็กๆนะคะ ก็แบบเดี๋ยวรอดูคลิปอื่นเนาะ อืม มันสุกมาก อืม กลัวคนอื่นจะมาแย่ง เดี๋ยวก่อน จ้าง โอ้โห ดู ดู ไม่ผิดหวังจ้า สุดยอดใหญ่มากทุกคน คือมันลูกใหญ่หมดเลย ว้ายทุกคนดู นี่ เดี๋ยวดู อันนี้คือโคตรใหญ่นะ นี่ เออดู แล้วฉันจะกินหมดไหม มีอีก เดี๋ยวฉันขอก่อน ฉันขอ <chuckles> เขาคงไม่มาถึงเรา เราขอตรงนี้ เขาเดินไปแล้ว เพราะว่า ทุกคนดู ลูกหนึ่ง โอ้ย สามลูก ลูกเดียวเต็ม เต็มอันนี้ มันจะเก็บไว้ เดี๋ยวจะกินให้ดู นี่ อืม ทุกคนดู อยากถ่ายรูปมาก แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ ยาวๆเลยนะ เอเฮาส์คือ สุดๆแล้วอะ อืม มันเป็นแฝด <chuckles> อืม รสชาติโอเคนะ อืม อืม มันเยอะมากๆทุกคน อืม มา อืม บอกเลยอ่ะ รัดเข้าเฮาเอ รัดไม่ผิดหวัง ไม่ผิด ดูผม ดูทุกคนดู ลูกเขาแบบ ใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ เวอร์วังอ่ะ นี่ดู ดูฝั่งนี้ มันเยอะมาก อืม อืม วันนี้เราจะทำคลิปแต่ เบนนี่ฮอปเป้นะ อืม เดี๋ยวเด็ดให้ อืม มองไม่เห็น นี่ อืม เอาลูกนี้ดีกว่า มันเยอะมากทุกคน มันแดง มันแบบ มันไม่รู้จะกินลูกไหนอะ นึกออกไหม นี่ <coughs> เสียงเด็กร้อง เขาจะทำอะไรฉันไหมนี่ นี่ทุกคนดู โอ้ยตายแล้วเด็กร้องอ่ะ คลิปฉันจะโดนอะไรไหมอ่ะ เนี่ย <chuckles> อืม อืม คือใหญ่มาก อืม นับไม่ได้ว่ากินกี่ลูก อืม อื้อหือ ทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย อืม ลูกใหญ่มาก อืม อืม อืมดู ดูแต่ละลูก คือมันเยอะจน จนเลือกไม่ถูก มันเยอะมากนะคะ เดี๋ยว เราเดินไปอีก เดี๋ยวกินต่อ นี่ ทุกคน คือเขาเดินกันมาไม่สุดไง แล้วอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็คือ โห ทุกคนมันลูกใหญ่มากๆอ่ะ ดู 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 ดูสามลูก เห็นไหม นี่ดู เดี๋ยวกินนี่ก่อน นี่ คลิปนี้ยาวนิดนึง ดู อันนี้ อืม อืม บางคนบอกว่าให้เดินช้าๆ อืม มันเยอะมาก อืม ดูลูกมัน อันนี้ลูกเดียวนะทุกคน คือเขาทำได้ยังไงอ่ะ อยากปรึกษาพี่คนที่ปลูกเขานี้เลย รู้จักเขานะ <laughs> คือลูกกำลังแบบ ไม่ต้องใหญ่มากหรืออะไรเงี้ย จะหวาน นะคะ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะ สายพันธุ์นี้ ก็คือจะเปรี้ยวๆหวานๆ อืม เป็นคนชอบอะไรที่มันเปรี้ยวๆหวานๆอยู่แล้ว อยากให้ทุกคนเด็ด อยากให้ทุกคนมา อืม ดูลูกดิ สำหรับคนที่ชอบสตรอเบอรี่จริงๆนะ ดู ลูกมันไม่ใช่เล็กๆนะทุกคน คิดถึงเจ๊น้อยอ่ะ ดู แต่ฉันอาจจะกินได้เยอะแค่ไหน นี่ทุกคนดู เอ้ย มันเยอะมากทุกคนนะ แล้วก็เห็นลูกใหญ่ นี่ทุกคนดู นี่ดู เอาลูกนี้แล้วกันนะ เนี่ยดูความใหญ่ของมัน เดี๋ยวว้ายนี่ โอ้ย มันอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปไลฟ์สดนะคะ แต่ว่ากว่าจะทำ อุ้ยดูทุกคนดูลูก เนี่ยกำลังกินเนี่ย คือใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะ แต่รัดนั่งไม่ได้ตรงเนี้ย เพราะว่า นี่ อ่ะ อุ้ยมันเยอะมากทุกคน รัดกินไปกี่ลูกรัดไม่ได้นับนะ แต่รู้ว่าเยอะมากนะคะ ดูลูกดิ สามลูกคือเต็ม แล้วก็มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะเฮาเนี้ย ยังไงแล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวรัฐจะไปไลฟ์ ไลฟ์สดก็เหมือนกับมีสองคลิปนะ ถ้าใครไม่มีเวลาดูก็ย้อนดูให้หน่อย ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบแล้วก็รักเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ จะได้เจอกันทุกปี <chuckles> ก็พยายามมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าจองได้ เพราะว่าทำงานด้วยเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อืม ไปกินต่อในไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้นะคะ House A ไปก่อนนะคะ